สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะอยู่กับน้องพิมพิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมทนายณัฐพงษ์ พลสมครับ
ค่ะก็ต้อนรับเช้าวันพฤหัสที่ 12 สิงหาคมนะคะแป๊บๆนะมาใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาโอ้นะ
ครับ จะสิ้นเดือนนี้แล้วครับแป๊บเดียว
หมดสิงหาเดี๋ยวก็ใกล้เรียกว่าปลายปีก็ไปทุกทีทุกทีนะ
ครับ
รู้สึกว่าอายุเราก็จะเริ่มน้อยกันลงบ้าง <laughs> เป็นสาวขึ้นนะเป็นหนุ่มขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญท่านนี้เลยรับรองว่าเป็นหนุ่มตลอดกาล
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านกันดีกว่านะคะอาจารย์โสภณ เพชรสว่างค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องพิมแล้วก็
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ค่ะอาจารย์
ครับ
กำลังเดินทางรับอยู่ในรถ
ทนายนัทค่ะ ค่ะอาจารย์
ท่านทนายวิโรจน์มาด้วยใช่ไหม
ทนายนัทค่ะวันนี้
ครับ
ทนายวิโรจน์
ขอได้ตั้งเงินเลย
ค่ะอาจารย์วิโรจน์ติดภารกิจค่ะอาจารย์
วันนี้ก็ วันนี้ก็กำลังเดินทางกลับ
ค่ะ
คิดถึงต้นกล้วยคิดถึงต้นมะพร้าว
ค่ะ
คิดถึงต้นยางพาราคิดถึงเป็ดถึงปลาที่บ้าน
ค่ะ โอ้ ค่ะอาจารย์อิจฉาจังเลยค่ะ
ไม่ตก ก็คนมีวัย ยวุฒิมากแล้วก็ต้องอย่างนี้แหละ
ค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องขอบคุณณัฐพงษ์ด้วย
ครับ
วันนี้ก็คงเป็นการ ทราบกันดีอยู่วิเคราะห์ทางการเมืองการบ้านการเมืองหน่อยก็คือว่าท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคงได้รับ มติจากสนช.ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวซึ่ง เราก็ยอมรับว่าเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ดูบทบาทของท่านดูที่ว่าท่านจะ ในฐานะเป็นนายกด้วยในฐานะคณะ หัวหน้าคณะคสช.ด้วย จะมาแก้ปัญหาอย่างไร
ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยเราก็ต้องให้ความร่วมมือในการที่ปฏิรูป ก็คอยดูเหมือนกับว่าเราเป็นฝ่ายผู้ดูแหละ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านก็จะ มาแสดงให้เห็นว่าท่านตั้งใจจริงทำจริงนี่ ผมเองผมไม่ห่วงตัวท่านหรอกผมเป็นห่วง ตัวพวกคนอื่น ห่วงข้าราชการประจำที่เคยมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเคยเรื่องทุจริต
ค่ะ
จะลดละหรือเปล่า
อืมค่ะอาจารย์
ถ้าลดละเลิกได้ตามที่ท่านพลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยโอ้บ้านเมืองก็จะดีขึ้น จะสาธุ แล้วก็เห็นแนวโน้มที่ว่า คลังก็จะเก็บภาษีมรดกจะเก็บภาษีที่ดินต่างๆซึ่งอันนี้ก็มันเป็นเรื่องที่
ครับ
น่าสนใจนะน้องนัท
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็เรื่องยาบ้าเนี่ย ให้ฝากเอาอย่างเต็มที่ก็แล้วกันเอาจริงเอาจัง แต่ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นที่คาดกันก็คือเราได้ผบ.ตร.คนใหม่
ค่ะอาจารย์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศ
ค่ะ
พุ่มพันธุ์พ่วงก็ เราก็จะไปดูว่าท่านประกาศได้บอกว่าจะทำให้ตำรวจเป็นที่รักของประชาชน
ครับ
ดูว่านโยบายท่านจะทำได้แค่ไหน นะครับตำรวจจะเป็นมิตรไหม
ครับ
เหมือนอย่างเพลงมาร์ชตำรวจอ่ะน้องพิมพ์เคยได้ยินไหม
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจอยู่ไหนประชาอุ่นใจทั่วกันเนี่ยเป็นเพลงมาร์ชของตำรวจเขา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็คอยดู ผบ.ตร.คนใหม่จะปราบยาบ้าอย่างไรจะทำให้ตำรวจเป็นที่รักของประชาชนอย่างไร บริการประชาชนอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็คอยดูวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี มติสนช.แล้วดูว่าท่านจะมีนโยบาย อะไรดีๆใหม่ๆขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ท่านเองก็พูดอยู่ วันที่ประชุมงบประมาณท่านก็บอกว่าเนี่ย ลำพังท่านเองคงทำไม่ได้หรอกต้องอาศัยทุกคนช่วยกัน เพราะฉะนั้นเองอันของเราที่คลายทุกข์ประชาชนนี่ ผมก็อยากจะเรียนว่าหลายคนมีปัญหามาเราก็ทำเรื่องให้ไป
ค่ะ
อย่างคุณสมเกียรติที่อำเภอชำนิเนี่ยผมก็ทำเรื่องแล้ว
ค่ะอาจารย์
วันนี้จะส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
จะส่งถึงผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินให้ไปตรวจสอบเรื่องสงสัยว่าจะมีการทุจริต
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ศรีสะเกษก็ทำเรื่องให้แล้ว ไอ้นั่นว่าเขาเอาเงินมาแล้วซื้อท่อเขาไม่ได้ฝังท่อถ่ายรูปมาให้ด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้บอกว่าโอ้พอมีหนังสือไปรู้สึกว่า จะมีคนเอาไปโคมาขุดแล้วจะวางท่อแล้ว ไอ้นี้มันก็เป็นประโยชน์สำหรับที่เราคลายทุกข์ให้
ค่ะ
รวมทั้งปัญหาข้อกฎหมายที่ถามมาแล้วก็ชี้แนะไปก็ได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็น้องพิมก็คงจะสวยขึ้นเรื่อยๆและเราทำบุญ
ครับ
ค่ะอาจารย์
<laughs>
เจ๊หนุ่มขึ้นอีกค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนที่เสียงก็อยู่ที่มาอยู่ถึงแถววังน้อยแล้วแต่มันก็อยู่ในตู้
ค่ะ
และนั่งในรถ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็เสียงไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตตอนนี้นะน้องพิมนะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าอยู่ที่นางรองก็กริ้งกลางหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะอาจารย์
เผื่อชาวบ้านน้องทุกอะไรขึ้นมาเราก็จะได้ ออกประกาศให้พี่น้องทั้งหลายได้ยินทั่วกันด้วย
ค่ะอาจารย์
วันนี้ตอนนี้นะครับขอบใจมากครับทุกคน
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะอาจารย์ขอบพระคุณ
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะก็เรียกว่าอาจารย์ก็ฝากคิดถึงแฟนรายการ
ครับ
นะคะทนายณัฐ
ครับ
ไปดูในเรื่องข่าวสารกันดีกว่านะคะวันนี้หลายข่าวที่น่าสนใจนะคะขอไปที่ข่าวคุณแม่ใจร้าย รีดลูกทิ้งห้องน้ำห้างดังนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สลดใจ
ครับ
นะคะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเราทนายนัทนะเขาบอกว่าสลดพบศพเด็กทารกนะคะอายุประมาณ7 เดือนนะถูกนำมาทิ้งในห้างดังคาดว่าแม่เด็กเนี่ยกินยารีดแล้วก็นำศพมาทิ้งอำพรางความผิดนะคะในถุงห้างเลยนะดูหน้าตาถุงเขียวๆแบบนี้น่าจะเป็นห้างที่หลายๆคนรู้จักกันนะคะน่าจะเป็นบิ๊กซีหรือเปล่านะคะ
ครับ
คราวนี้ว่าเหตุเนี่ยเกิดเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 20 สิงหาคมท่านทนายเวลาก็ประมาณ 10 นาฬิกานะคะทางร้อยเวรเองเนี่ยก็ได้ ประสานนะกับนายธีรพลแดงชาติเนี่ยเจ้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูบอกว่าพบศพทารกเนี่ยถูกทิ้งในห้องน้ำ เป็นห้องน้ำหญิงนะคะชั้น 2 ภายในห้างชื่อดังอย่างที่บอกไปถุงเขียวๆแบบนี้นะ
ครับ
คนนี้ว่าชุดสืบสวนเนี่ยเขาบอกว่าพบเนี่ยมีถุงน้ำคร่ำนะแล้วก็ศพเด็กทารกแรกเกิดซึ่งยังมีสายสะดือนะ สายสะดือเนี่ย ถูกยัดเอาไว้ในถุงพลาสติกสีเขียว
ครับ
ยัดเอาไว้3ชั้นคือซ้อนๆกันเอาไว้นะคะแกะออกมาก็พบศพแบบนี้เป็นทารกเพศชายนะอายุก็อยู่ประมาณสัก 6-7 เดือนนะท่านทนาย
ครับ
คราวนี้ว่าเขาสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่า เมื่อช่วงเย็นวันที่ 19 สิงหาคมเนี่ยนะคะ ก็มีหลังจากที่พนักงานทำความสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่มีพบไม่มีถุงอะไรตรงนี้ก็คือเคลียร์พื้นที่นะพอมาวันที่
ครับ
20 เนี่ยนะคะเขาก็เปิดห้างเข้าดูพบว่า มีถุงเนี่ยถุงขยะนะคะผูกอยู่ก็สงสัยนะไปแกะดูกลายเป็นว่า เป็นศพทารก
อืมครับ
นะคะกลับมาดูว่าในแง่ของกฎหมายเองเนี่ยนะคะทางห้างที่พบศพแบบนี้ เจ้าที่ที่ไปพบเนี่ยต้องดำเนินการอย่างไรท่านทนาย
ครับ เมื่อพบศพก็ขั้นแรกก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้มาตรวจสอบครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะว่าเมื่อมีการเกิดการตายขึ้นก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
นะ เหมือนเป็นเจ้าบ้านมาทางห้างเองค่ะ
ครับ ก็ไม่ถือเขามีกฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดที่พบศพนะครับ
ค่ะ
ว่าเกิดการตายอย่างผิดธรรมชาติอะไรนี้
ค่ะ
ต้องรีบแจ้งครับ
ค่ะ
เสร็จแล้ว กรณีนี้ก็มีความผิดฐานทำแท้งนะครับ
คือทางคนที่เอาทารกมาศพทารกมาทิ้งเนี่ยนะคะก็มีความผิดอยู่แล้วซึ่งเป็นคุณแม่เด็กเอง
ครับ ครับ
นะถ้ามีผู้ร่วมมีพ่อด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่สำคัญคือเป็นห้องน้ำหญิง
ครับ
ก็น่าจะเข้ามาทำเองเดี๋ยวนี้คนเราทำแท้งกันง่ายแบบนี้ท่านทนาย
ครับ
ทำแท้งในห้องน้ำอ่ะ
นี่ไม่ทราบว่า ทำในห้องน้ำหรือว่าเอาศพมาทิ้งในห้องน้ำครับ
หรือเอามาทิ้งใช่ไหมอาจจะมองได้สองทางคราวนี้ว่ากล้องวงจรปิดในห้างเนี่ยน่าจะไปไล่ตรวจสอบดูได้
ครับ ครับ
นะคะในแต่ละช่วงเวลาว่าเอ๊ะวันนี้เดี๋ยวช่วง 19 20 นะที่ผ่านมา 2-3 วันเนี่ยไปดูว่ามีใครถือถุง
ครับ
แต่จะบอกว่าถุงมันก็ลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะถุงห้างเนี่ยท่านทนาย
ครับ
จะแยกออกไหมอะว่าเป็นถุงอะไรอะ จะเป็นถุงของที่ซื้อมาหรือว่าเป็นถุงของศพเด็กอะนะแล้วก็มาทิ้งกันอย่างนี้นะคะทำให้
ครับ
มองว่าสังคมเราเนี่ยมันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะ
ครับ
ดูสิบางคนเขาบอกว่าพยายามที่จะอยากจะมีลูกเยอะๆอย่างใช้อุ้มบุญใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้พอมีแล้วก็คุณก็เอามาทิ้งอ่ะ แล้วรู้สึกว่าน้องเนี่ยจะครบแล้วนะ32
ครับ
6-7 เดือนเนี่ย
จะเดือนนี้ครบแล้วครับ
จริงๆบางคนเนี่ย7
ครับ
เดือนนี้คลอดออกมาแล้วก็อยู่ตู้อบเนี่ยก็สามารถที่จะมีชีวิตแล้วนะอย่างนี้ถือว่าเป็นทารกหรือยังท่านทนายภาษากฎหมายว่ายังไง
ครับ คือ ตอนนี้ยังเป็นอยู่ในครรภ์อยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะมีสภาพบุคคลต้องคลอดออกมาแล้วอยู่รอดครับ
ค่ะ อ๋ออยู่รอดก่อนใช่ไหมคะ
ต้องคลอดออกมาก่อนแล้วก็มีชีวิตอยู่ถึงจะเรียกว่าเป็นสภาพบุคคลครับ
ค่ะอันนี้สภาพบุคคลยังไม่เกิด
เมื่อมี ครับอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นสภาพบุคคลครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อมีสภาพบุคคลแล้วมาทำร้ายร่างกายเขาหรือมาทำอันตรายต่อชีวิตทำให้เสียชีวิตนี้ก็จะมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น โดยเจตนา
เอาแล้วกรณีแบบนี้
กรณีนี้ถือว่ายังไม่มีสภาพบุคคลยังไม่ครบองค์ประกอบในการกระทำความผิดฐานเจตนาฆ่าคนตายนะครับ
ค่ะแต่ว่า
ก็จะมีความผิดฐานทำแท้ง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีความผิดฐาน ปิดบัง ซ่อนเร้นศพหรือว่ายักย้ายทำลายศพอะไรประมาณนี้ครับเพื่อปิดบังการเกิดปิดบังการตายก็จะมีโทษจำคุกครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะมีโทษทางอาญาด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยต่อในเรื่องของความผิดทางกฎหมายว่าอย่างไรนะคะพร้อมกับเปิดสายหน้าไมค์ในช่วงที่2และช่วงที่3ของรายการนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง